ได้ปลามากค่ะ มาถนอมอาหารพี่น้อง หญิงไทยในต่างแดน ได้ปูโอแดนได้ <laughs> ได้อิหยัง ข่อยหลงชื่อเด้พี่น้อง ข่อย <laughs> บ่แม่นดัดจริตเด้ข่อยหลงชื่ออั่น กุ้ง <laughs> ข่อยหลงฮอดชื่อกุ้ง ซิกี้อะ Nase Nase
Krebs. Krebs.
เทป
Krebs.
เครป
Krebs.
นะ
Krebs.
เครป <laughs> น้องพี่น้องเด้อเออน่ะ เฮ็ดดีดีเด้พี่น้อง นี่ล่ะข่อยสิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ถนอมอาหารไว้ถ้ากินหน้าหนาวข่อยก็ไปตกมากับพ่อใหญ่ ไฟก็ก่ออยู่ทางใน ถ่านดีดีเดะพี่น้องถ่านเขาเจ้าดีดี พี่น้องเอาถนอมอาหารดีคือหยัง อันเตามันก็เป็นจั่งซี้เดะพี่น้อง
Ja, gut.
เตามันก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้องมันนั่น ตัวข่อยบ่เอาอั่นผ้าคลุมไว้ อันนี้แค่ปีเดียวเดะพี่น้องบ่ได้เอาผ้าคลุมไว้ตัวนี้สแตนเลสมันมันยังดีปึงอยู่ มันค่อยใหญ่ นี่ตัวนี้มันเป็นสแตนเลสมันนี่อันนี้ บ่ได้เอาผ้าคลุมไว้มันก็เลยขึ้นสนิมแต่ทางในมันบ่มีสนิมนี่พี่น้อง อันนี้เราก็เบิ่งอุณหภูมิมันเท่าใดเท่าใดเท่าใดมันก็จะขึ้น ร้อนส่ำใดส่ำใด พี่น้องว่าดีบ่พู้นน่ะ เฮ็ดดีดี
Ja.
อันนี้ฝาปิดมันเด้พี่น้อง อันนี้ฝาปิดมัน โอ้ ฮะ ฝาปิดมันพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้ามันเป็นเช้าละสี่โมงเช้าพอแห้ง ก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง นอกซานกันบ้านเราก็เอิ้นนอกซานล่ะพี่น้อง สวนครัวข่อย บักพริกบักเกลือโอเค โอเค ฝาปิดมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันก็อบอยู่ในหั้นแหละ ผักสะระแหน่ข่อยพี่น้องงามงาม เก็บไปเห็นเมื่ออันผักอันนี้ผักสลัดข่อยนี่ หนอนกินหมดล่ะ พู้นน่ะ หนอนกินหมดพี่น้อง หนอนกินหมดเหลือแต่กลาง <laughs> ข่อยบ่ฉีดหวานฉีดยาดอกให้มันกินซะ ตะไคร้ข่อยย้ายมามันก็เลยเป็นตะกะบอมเต็มเงียมมันหนาวแล้วพี่น้อง สิเอาแต่บักพริกแล้วเข้าไว้ในบ้าน แนวอื่นก็บ่นี่ดอก เหี่ยวแล้ว เอาแต่บักพริกเข้าไว้หนาวแล้ว เตาลมควันข่อย อบปลา อบปลา
Nein.